ครับ
แต่บ่เป็นหยัง
อืม
มาหายายยายก็สิให้คือกัน
อืม
ให้คือกันนี่ล่ะ
อ่าฮะ
เอา
ให้มันดังไปทั่วบ้านทั่วเมือง
สา
เพิ่นว่าเลขเจ็ดนี่แห่งบุญกรรมเพิ่นว่าละหังมหาพุทโธนี่เพิ่นว่าสิโดดดึงดึงดึง
อืม
ป้าเหรียญเด้งดึง
ก็สิเป็นบุญบันดาลให้ผู้เจ้ามั่งผู้เจ้ามี
ครับ
มานี่นี่นี่มันก็เลขอีหยัง
เลขเจ็ด
เลขเจ็ดเลขหนึ่งแล้ว โอ้ยปึกลูกหลานปึกตัว
มันคือเลขอีหยังละน้อย
เลขเจ็ด
เลขเจ็ดครับ
เลขเจ็ดเลขหนึ่งไปสั้นแล้ว โอ้ยมันก็มีอยู่สองตัวเนาะเลือกบ่ถือ
สิบอกตายายมีสิบอก
มีเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งบ่
ครับ
ผมมาเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
ทางนี้ว่าเลขหนึ่งทางนี้ว่าเลขเจ็ด
หนึ่ง
ว่าเลขอื่นบ่เป็นเลยบ่
บ่
บ่ครับ
ยายว่าเลขหยังเอาว่ายายเว้า
ยายก็ว่าเลขหนึ่งนี่หัวมันสิทิ่มลงมาจังซี่
เออ
แม่นเออ
เลขหนึ่งจ้ะ
โง่ปานนั้นบ่มนุษย์
ว่าลูกหลานปึกเนาะให้ยายเขียนให้ตัวเนาะ
เขียนให้
หนึ่งสี่ไปแท้แล้วปริศนายาย
นี่เขียนได้เขียนออกแม่นบ่
อืมครับ
อันนั้นกระดานดำต้นละยายกระดานดำอืม
ด้านดำบ่ได้เอามา
เพิ่นว่านี่คุณครูยายนี่
ครับ
คุณครูยาย
ครับคุณครูยาย ครูยายมีเจ็ด
แต่เขาเขียนในกระดานเขาเขียนจังซี่
หนึ่ง
หนึ่งเอาหนึ่ง
เลขเจ็ดเขาก็เขียนมาจังซี่
7117บ่ยาย
โอ้
แม่
มันสิเป็นไงลงมานี่ยายสังเกตยายก็เห็นจังซี่ตัวละหน่อย
โอ้17
17
หันว่ามันคือจังซี่
ครับ
เขียนจังซี่ให้เบิ่งนี่เขียน
จ้ะ
เห็นบ่ล่ะ
ได้เคี่ยวมาแล้วก็มีเฮียงเนาะ
โอ้ยเห็นบ่
เห็นนะครับ
ยายก็ว่ามันนั่งลงเขียนงาม
อืมเขียนงามๆอ่ะเขียนงาม
เขียนงามๆเขียนงาม
ๆเจ็ดเจ็ดวงกลม
เจ็ด
เจ็ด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 ครับงามครับ
งามงามจ้ะ
เจ็ด
ๆงามคือยายแหละ
ๆยายสวยบ่น่ะ
สวยจ้า
หางดึงหาง
หางดึงปึ๊ดออกมาอ่านเก้า
คุณ
วันแห่งความหัก
นั้นนายก็หักขึ้น179เนาะ
ปีมหายาน
ครับ
คืนนี้มานี่ ให้สลับเอาเด้อหน่อยเด้อ
สลับเอา
สลับเอาเด้อหน่อยเด้อ
อืม
สลับเอาเด้อหน่อยเด้อ
สลับเอาเด้
สลับเอาเด้อหน่อยเด้อ
อ
จ้า
ขึ้นมั่งขึ้นมี ให้มันดีมันแม่น
ครับ
กลับป้าเป็นแสนเป็นล้าน ขอให้เจ้าร่ำเจ้ารวย
179
มันสิเป็น
179
179หรือ971ก็ขอให้มั่งให้มี ให้ดีให้ได้ ให้ดังใสอย่างเดียวมีโชคในมือนี้ เนี่ยเห็นบ่
เห็นครับ
เห็นบ่ล่ะ
เห็นครับ
179เสียงสวรรค์ย้ายนะนะย้าย
ยายมีเสียงเนาะเสียงยายเนาะ
179
ยายก็บอกว่า
79อืม
อืม7 7 7 7 7
ได้ยินบ่
ได้ยินครับ
เจ็ดที่ยังมันสิมังสิมี แต่เจ็ดผู้ดีผู้ให้ แต่ยังว่าไม่เท่านี้ มันก็บ่71ก็สิเจ็ดได้ยัง บ่71ก็79เท่านั้น
อืมบ่71กับ79
เออ
โอ้ อ้าวพิมพ์มาครับพิมพ์มาพิมพ์มาเด้อนะครับผม
179เด้อ
บ่71กับ79นะครับสองตัวเพิ่นว่าแบบนั้นนะครับแต่สามตัวนี่ให้179 971ครับ
179
179 971เนาะ
971จากคุณยายมีเด้อจ้ะ
1719
ยายมีหลักกิโลเฮียน
79
ให้มันให้มี ให้ดีให้ได้ แล้วก็เล่นมาหาใหญ่ใหม่ดิ เล่นมาหาใหม่
อืม
บัดนี้ได้สามเหลือยัง
เหลือสอง
จ้า
เหลือสามตัวแล้วเหลือสองตัว
ตัวล่างสองตัวบนอีกบ่
ครับ
สองตัวสองตัว
แม่มนุษย์
มนุษย์
เอาให้เบิดวะเอาให้เบิดตัวเนาะ
ตั้งแต่ไปอยู่
มนุษย์ขี้เหม็นจังซี่แหละ ว่าพ่อดอก
บุญบันดาลกสินั่งภาวนาเบิ่งก่อนนะเป็นหยังมนุษย์
อืม
ได้สามต้องยังสอง ได้สองสิขึ้นบ้านขึ้นเมืองได้บ่14นี่ และ41นี่ มันออกบ่ได้นะ
อืม
วันแห่งความสุขความหักเพิ่นว่า วันแห่งหักแห่งแพงเพิ่นว่า
อืม
มันเป็นจังซั่นบ่โลกมนุษย์
ครับ
เพิ่นมีวันมหายานเพิ่นจังซี่นำบ่
จ้า
บัตรของยายคือมีแต่วันผูกวันมัด วันหักวันตายอยู่นำกันนี่ล่ะก็อยู่นี่ล่ะสิเขียนให้อยู่นี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นว่าดึกดึกมาแล้วได้ยินแต่เสียงแมงหิ่งห้อย ห้องอยู่ลั่นทง แต่ว่าดึกดึกมาแล้วขึ้นพระจันทร์ วันเพ็ญสิเห็นเจ้ามานั่งหม้อต่อ อยู่ละหน่อยข่อยนะบ่น้อ
โอ้
ยายชอบใจ
หัวกระมวลเนาะ
อื ม
เกิดมาดนก็หูหลายได
แม่นอยู่
บ่ได้หูซ้ำเล็กหน่อยได
อืม
หูหลายกว่าเล็กหน่อยหูหลายกว่าหมู่เจ้าพุ่นน่ะ
อืม
บ้า
อืม
หาแม่นน่าได้แล้วถึกแล้วแม่นอีหยังหูหูที่แนมๆกันนี่เป็นแถวๆอยู่มันเป็นอีหยัง
ยายมีวันยัง
มันบักฮัลโหลหมู่เจ้าบอก
บักฮัลโหลบักฮัลโหล
ฮัลโหล
มาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อันผู้ใดถือกล้วยแสนล้านแล้วซื้อมาถวายเลยเด้อ สิรวย
อืม
ครับครับ
โทรหา
จ้าจ้า
คือกันเบิ่งก่อนนะอันว่ามันใส่ได้
จ้าบักฮัลโหล จ้า
เพิ่นว่าเมื่อคืนนี้ราตรีบุญการนัดทางก่อน ผู้เฒ่านี่นอนหลับแต่กุ๊กคู่คู่แต่หัวค่ำเช้าก่อนสิแจ้งน่ะแม่นเล่าได้ตื่นนอนหัวคองตื่นตั้งแต่ดึกแม่นผู้เฒ่าได้ลูกได้ยินบ่
จ้า
หันว่าเป็นเล็กน้อยไทยสูอู้เว้ากันนี่จอยๆสินอนดึกตื่นสายตัวล่ะ
จ้าเด็กน้อย
มันเป็นจังซั่น
จ้าเด็กน้อยมักนอนตื่นสายจ้ายาย
บ่
ผู้เฒ่าตื่นเช้า
อาตมาญาญากตนังปมาสิเตตมังอาราธนาฟ้าได้กิจแห่งบุญบันดาล เพิ่นก็ว่าจิตนี่มันจะมีมาให้พะละ เจ็ดอีหยังมันสิแห้งอุบาทอุบาย
อืม
เจ็ดอีหยังมันสิได้มันสิดีมันสิแม่น หันว่าเจ็ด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 นี่ มันสิสุกอย่างเจ้าตัดสินสร้างให้
อืม
อืม
เป็นแผ่น งวดก่อนน่ะตาละว่าเก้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 าบ่แม่นบ่
ครับ
แม่น
งวดนี้คนก็จะว่าเจ็ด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 ละ
โอ้ ย
เจ็ดอีหยังอ่ะ
ฟังเอาเด้อเสียงอย่างครับ
เจ็ดเก้ามันก็มีอยู่หั่น
ครับ
เจ็
ครับ
ดหนึ่งมันก็มีอยู่หั่น มันที่เป็นอยู่บ่หันว่าหันกลับหัวตัวนั้น กลับหัวก็ซื้อบ่ได้เงินดอก
ครับ
เขาบ่ให้แล้ว
อัน
ได้ยินบ่
อันแล้ว
หันกลับหัวตัวนั้นมันก็บ่ได้
6 7
หันจะไปกลับหัวตัวนั้นเขาก็ว่าขายได้หน่อยเช่าอยู่บ่เช่าบาท
อืม
เดี๋ยวนาสิให้ละย่าก็สินั่งทับไว้ดีกว่าเนาะ
แม่นจ้ะ
ให้มันเกิด71ก็ได้79ก็ได้มันเจ็ดอีหยังมันสิหังสิมี เจ็ดอีหยังมันสิดีสิได้ ปะ
72
ของฟ้าของดิน ของบุญบันดาลให้มันออก77นี่แตกเบิดบ้านเพิ่นว่า ได้ยินบ่
ได้ยินจ้า
มันออก777วัดบ้านวัดเมืองพละให้พวกไอ้จมน้ำเงียบเป็ด ได้ยินบ่ยายบอก
ได้ยินจ้า
แต่ว่ามันบ่ดีมันเอาเปรียบ มันเปรียบคนซื้อได้ยินบ่
ครับ
คนขายสิเอา777จังได บ่ให้ออกดอก77นี่ ออกเจ็ดที่อย่างน้อ เบิ่งสิรับตาเบิ่งในตำราในบุญบันดาลเบิ่งกันนะ เจ็ดที่ยังเป็น
เบิ่งคักๆยายเบิ่งคักๆเด้อ
เจ็ดอย่างเนาะ
แล้วตัวลูกตัวหลานเด้
จ้าตะกะทังที่กำลังหมาพุทโธพันว่า
71
ตัวนี้มันก็สิซื้อง่ายแน่บ่นี่
73
แม่ ตัวนี้มันสิซื้อง่ายแน่บ่นี่ตัวนี้
เจ็ด เจ็ดหยังน้อนี่เนาะ เจ็ด
ใช่บ่ติโอ้มัน
74บ่
บ่ถือดอกมนุษย์นะ
74บ่
เจ็ด
อันนี้หูติดใจตรงกัน
71เต
มันก็สิเป็นอิหยังให้เจ้าเห็น
เจ็ด
71
ชื่อ
นี่
เฮ็ดล้อก็เป็นเนาะยายนี่เนาะ
เฮ็ดตัวลูกตัวหลานจังไดเดี๋ยวนี้
ให้มันออกมาเพิ่งมา
อืม
ตัวนั้นก็อย่าลืมได้นั่น
ครับ
ตัวนี้ก็อย่าลืมได้บาทตัวนี้
อืม
ก็สีเขียนมันที่ให้เบิ่งได้นี่
หก เจ็ดเจ็ด
โอ้ย
74แท้เลย
74บ่
สี่ไม่กางเขนบ่แล้วนะ
74เด้อนี่เด้อ
เขียนให้เห็นมาดิ
เฮ็ดปันผีพระล่างแถวไม้กางเขนบาดนี่
เฮ็ดไม่กางเขนบ่แล้วนะ
100 ปีมีหนผู้คนแหลนมากหน้าหลายตา
74 1
เทวบุตรเทวดาจงมาเป็นบุญบันดาล
อืม
ถ้าฟ้าลิขิตมหายานในครั้งนี้
ครับ
มันบ่มีอย่างหันเพิ่นว่ามันมานี่สี่
มานี่สี่เลยแล้วนั่นสี่คิงนิง สี่
คักบ่ละหน่อย
คักครับ 74
โอ้ยคักเลยบัดนี้74
หันมันออก14บ่ได้ มันก็สิออก74นี่ ได้ยินไป
ครับ
ครับ
เจ็ด
ออก14บ่ได้ก็สิออก74เพราะว่า72 14เพิ่นว่า นี่
บัดนี้
อาจารย์ยามาไกลๆกันเบิ่งล่ะสองตัวเออมันสิเป็นจังไดนี่เอ้ยนั่นเข้ากันคักว่าเทื่อนี้
ตัวนั้น เอาโซเบิ่ง
อ่ะ
เอา
เอาสองตัวล่างสองตัวบน
ได้ส่ำนี้แหละครับท่านผู้ชม
79แล้วก็74
179 74เด้อ
74
179แล้วก็74ครับ
แคปไว้เลยนะครับ แคปไว้เลย
ให้ซ้ำนี่บ่ครับ179แล้วก็74
มีอีกบ่ยาย
มันยังสิออกหลายตัวแค่น้อย
โอ้ยเนาะกะย่านมีอีกเนาะเอาซ้ำนี่แหละยายโอ้ยเนาะ นะครับ
มานี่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 
ได้ยินแต่ว่าเราออกมาวะ
เดี๋ยวมัน
พี่น้อง
มันสิจำบ่ได้
พี่น้องจำบ่ได้อ่ะยายเขียนให้ไหม ยายนั่งทำให้อยู่เด้อ
เอา 71
ยายเด้อ ยายเคลื่อนนะยาย
เอาโชว์ทีเดียวเลย
นี่ละบักสำคัญงวดที่แล้วข่อยได้ยิน
มันโด่งมันดังให้ลูกให้หลาน
บักสำคัญงวดที่แล้ว
บ่
มันสำคัญเด้อ
สำคัญบ่
มันห่างไปลุยศูนย์ก่อจ่อยเนาะยาเนาะ
91งวดที่แล้ว
71 79 91
มันสำคัญแฮงแท้ๆเนาะ91นี่เนาะ
เน้น 71
เอาให้มันได้ได้หน่อยเด้อ
72
ยายคือหูว่าสำคัญ
มันได้ได้หน่อยเด้อ
ยายคือจำได้
มาอย่างยากระตานังสิที่กำบังมาผู้โตจงบังเกิดเอาล่ะถ้ามันออกตัวนี้มันซื้อบ่ได้
นอน
ได้ยินบ่ได้ยินบ่
เป็นไงหาน้องออกบาปด้วย
มันออกบ่ได้อีหลีเด้
ครับ
เอาตัวมันออกได้แหละยาย
เอาให้มันออกเลย
เอาตัวมันออกได้ดีกว่า
เอาออกเอาออกเอาออกไกลๆตัวบอกกันออกไกลๆเนี่ย
เขียนไอ้นี่สิเขียนตัวเก่านี่ล่ะ
อืม อืม อืม
ก็สิเขียนตัวนี้ให้แล้วก็วงกลมให้พร้อม
นั่น
แล้วก็สิทธิกำมังหมาปุโต
อืม
สมัยแต่ก่อนเพิ่นเรียนสูงเด้นี่เพิ่นได้เป็นเจ้าเป็นนายคนเนี่ยนี่ยายมีนี่
ลายมือมันยังงามเลย
อย่าไปย่อมเขาเด้อ
ติ
ตัวนี้อย่าไปย่อมเขา
บ่อันตัวสำคัญนี่บ่ยาย
บักนี่ล่ะสำคัญ
บักสำคัญเลยตัวนี้
มันสำคัญแฮงว่างวดที่แล้ว
บัก19
อยู่นี่คุณค่อยก็ได้ยินตัวน้อย
ยายเลยจำบ่
ก็สิจำเอาตัว
อืมอ่ะศูนย์
มันสิไหลซ้ำไหน
ศูนย์ฮอดให้เลขบาทนี่นั่น
นี่
นี่มัดศูนย์แฮงแท้
หันผู้เฒ่ามากไก่มังให้มีให้ดีให้ได้ใส่คำหนึ่งใหญ่ๆเบิ่งก่อนนะนี่
อืม
หาอย่างน้ำหนักวาสนานี่เอาแบบว่าให้ได้ละมังให้ได้มีเอาเด้อ
อืมสามตัว
เอามีเท่านี้เหรอยาสิไป
มีตัวไหนหางนะครับท่านผู้ชม
แคบแคบ
นะให้ซ้ำนี่
หางนะครับ
แคบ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 
ซ้ำนี่เนาะมี179 71 79 19 417เนาะ
มาแข้งเจ็ดนี่มันมาแข้งย่ายเราว่าเรามาแข้ง
อ๋อโอเค
เอาแคปไปเลยนะครับ แคปไปเลยเนาะสำหรับใครที่นั่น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 
เออครับ ครับ ครับ
เอา
179 971อืม
1 7
อ้าวตึ้งตึ้งตึ้งอยู่นะยายเหยียบไว้เนี่ย
7117ย้
นี่โอ้วงกลมไว้ให้อยู่นี่
อืม
71กับ79
79
ำบอก71กับ79
มาแท้มาแท้
บ่ถือแต่เสาไฟฟ้า
แม่น
แม่น บ่ถึงแต่เสาไฟฟ้า ครับ
เป็นน้องวินนั่นแหละ
บักใหญ่
74ตัวนี้
74
74
ตัวนี้
ปูจุดธูป
ตัวแถม
แถมแถมกันไว้กันไว้
ปูจุดธูป
จุดธูปได้34ดอก
นี่ว่าจุดธูป34ได้ยินบ่
โคเล่โคเล่โคเล่
สามตัวหน้าสามตัวหลัง
ต่อ179
ต่อข้างหน้าดิ
ต่อทั้งหน้า
งวดก่อนก็ได้เด้อ150
ต่อ179
โอ้ตายายก็เห็นหงบ่ทีนี่
17
บัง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 
บ่เขียนไม่เขียนเอาตายาย
นี่นี่เห็นไหมเขาอยู่
เออห้า
นี่เรียงแถวให้
ยายก็เป็นงานเลยยายเนี่ย
ถึง
เป็นงาน
59 56 59 56
เขาเห็นจังสี่มัน
56
เลขหก
เลขหกครับ
56
เรียกเรียนอะไรยายเรียกเรียนแล้ว
เขาเฮ็ดจังสั้นว่าตียาย
ไหล
เขาเห็นจังสี่
เขาเฮ็ดจังสั้นเล่าว่า
สามตัวหน้าสามตัว
5 6
5 6 1
หนึ่ง
หนึ่ง
เขา
561
1เลขงาม
เบิดแล้ววะทีนี้
เลขนี่
สามตัวหน้า
ผู้เขียนให้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมึง
สามตัวหน้าสามตัวท้ายเด้อนี่
561
แม่น
179โอ้ได้หอดหกตัวเลยตัวนี้
พุ่นแล้ว
ได้หกตัวเลย
เออนั่น
561 561
561 1
รางวัลที่หนึ่ง
ยายมีพวกสิ
รางวัลที่หนึ่ง
9
รางวัลที่หนึ่งเลยบัดนี้หกตัว
บาด
ให้แล้ว
ให้หกตัวเลยบาเทื่อนี่
เอาพี่น้องครบ
561 179 561 917
เอาเบิ่งว่ารางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่
ระวังใหญ่รางวัล
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
พี่น้อง
เอาเด้อพี่น้องนะครับผม
อืม
บ่มีหยังเลย
ครับ
ก็ห้องไปจนเมื่อยแล้วล่ะ
ครับ
จนยายบ่มีเสียง
แคปไว้เลยเด้อนะครับผมแคปไว้เนาะนะครับเพื่อที่เขามาน้ำหลังนะครับ มาเจ็ดนะครับมาเจ็ดยายมีว่ามาเจ็ดแห้ง
179แค่นั้นละดอยเอ้ย
7179
ครับ
มักหลาย
ข้างล่างก็มีแต่7447อีกมีแค่นี้ละ
เอาสองตัวขึ้นแน่แต่ย่า
ประกบกันประกบกัน
แคปชุดนี้ไปเลยเด้อทุกคน
แคป
แคปชุดนี้ไปเลย แคปชุดนี้ไปเลยนะครับ
นะครับพิจารณาเอานะครับพิจารณาเอาเด้อ
แคปชุดนี้ไปเลยนะครับ
คนละไลค์คนละแชร์นะครับ
แคปชุด
ตายาหันมาผีนะครับ หันหน้ามานี่นะครับ เออเอายังวันใหญ่ตัวนี้
แคปชุดนี้ไป
สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม